สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบสาม กันนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูก่อนนะ สังเกตภาพด้านบน แล้วเติมส่วนที่ขาดหายไป สี่จุด ในภาพด้านล่าง อ่า เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยระบายสีภาพ ให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า นี่คือภาพแรก ภาพ A นี่ภาพ B นะคะ เนี่ย ภาพ A มีคำถามว่า ภาพ A มีเด็กกี่คน ภาพ B มีเด็กกี่คน และรวมเนี่ย รวมก็คือเอาภาพ A ทั้งหมดกับภาพ B ทั้งหมด มารวมกันว่ามีเด็กกี่คนนะคะ เรามาทำพร้อมกันดีกว่านะ ภาพ A มีเด็กกี่คนคะ เด็กๆต้องนับแล้วล่ะว่าภาพ A เนี่ย ภาพนี้ค่ะในกรอบ A เนี่ยค่ะ มีเด็กกี่คนคะ นับพร้อมกันเลย นับ หนึ่ง อ่า เลขหนึ่งนี่ดีกว่านะ เอาใหม่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดกี่คนคะ มี สี่คนนั่นเอง อ่า ต่อไป ภาพ B ล่ะคะ มีกี่คน เอานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนอีกแล้ว อ่า คำถามสุดท้าย รวม มีเด็กกี่คนคะ เอามารวมกันทั้งหมดเลย อ้าว ไปนับรวมกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ พอสี่แล้ว ไปหาภาพ B นะคะ สี่นะคะ แล้วก็ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ รวมกันทั้งหมดได้กี่คนคะ ได้ แปดคนนั่นเอง อ่ะ เรียบร้อยนะคะ พอหาคำตอบเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆมาเปรียบเทียบภาพ A กับภาพ B นะคะ และสังเกตนะคะ โดยดูจากภาพ A เป็นตัวอย่าง สังเกตว่าภาพ B เนี่ย มีส่วนไหนที่ขาดหายไปบ้าง อ่ะ ลองมาดูภาพ A สิคะ เอ๊ะ ภาพตัวอย่างเป็นแบบนี้ แล้วภาพ B เนี่ยส่วนไหนที่ขาดหายไปนะ อืม เอ๊ะ ทำไมก้อนเมฆทำไมดูโล่งๆแบบนี้เนี่ย ทำไมก้อนเมฆโล่งๆแบบนี้คะ ก็ต้องมีดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ น่า จับได้แล้ว นี่ไง ดวงอาทิตย์หายไป ก็ให้เด็กๆมาวาดภาพดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ อ่า คุณครูจะวาดเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ อืม เด็กๆกับคุณครูใครจะวาดกลมกว่ากันนะ อ่า พระอาทิตย์แบบนี้นะคะ คุณครูวาดไม่ค่อยสวยเลย คุณครูอยากเห็นของเด็กๆนะคะ อ้าว แบบนี้นั่นเอง ต่อไป เอ๊ะ สนามหญ้า ทำไมไม่สวยเลยเนี่ย ขาดอะไรไปเอ่ย ขาดดอกไม้นั่นเอง เนี่ย ดอกไม้ต้องอยู่ตรงนี้ ขาดดอกไม้นั่นเอง อ่า วาดหญ้าก่อนนะคะ อ่า ดอกไม้ดอกนี้ คุณครูวาดเหมือนไหมเนี่ย เหมือนหรือเปล่าเนี่ย คุณครูอยากเห็นของเด็กๆนะคะ ต่อไป อะไรอีกนะที่ขาดหายไป สองจุดแล้วนะคะเนี่ยที่เราทำไป เหลืออีก สองจุด อ้าว เสื้อของเด็กผู้ชายน่ารักคนนี้มีเลขหนึ่ง มีเลขสอง อ้าว แล้วเด็กผู้ชายคนนี้ล่ะ เลขสองหายไปไหน แน่ เติมให้ด้วยนะคะ เติมให้ด้วย อืม เลขสองมาแล้ว ต่อไป ต่อไป เอ๊ะ ก็เล่นบอลกันไม่ใช่เหรอคะ อ้าว แล้วลูกฟุตบอลหายไปไหนล่ะคะเนี่ย เติมลงไปค่ะ ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอลกลมๆอยู่ตรงนี้ แล้วกันเนาะอืม เขาก็จะมีตาราง เขาก็จะมีจุดเป็นสีดำแบบนี้ ลูกฟุตบอลของจริงเลย อืม ให้เด็กวาดนะคะ ให้สวยกว่าคุณครูแพมวาดเลย นะ ให้สวยกว่าครูแพมเลย เด็กๆวาดเก่งกันอยู่แล้วนะคะ อืม จะได้ไหมเนาะ เด็กๆน่าจะวาดสวยกว่าคุณครูนะคะ มาแล้วลูกฟุตบอลคุณครูนะคะ โอ้ไม่สวยเลย เด็กๆต้องวาดสวยกว่าคุณครูแน่ๆเลย นะ อ่าเรียบร้อย สี่จุดนะคะ ที่ เด็กๆต้องเติมนะคะ ก็มีหนึ่งพระอาทิตย์ สองอะไรนะคะ อ่าเสื้อเบอร์สอง สามดอกไม้ สี่ลูกฟุตบอลนั่นเอง เก่งมากเลย เรียบร้อยระบายสีด้วยนะคะ และเขียนชื่อชั้นของหนูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีจ้า